มากินตัวนี้จ้ะ คอลลาเจน มีวิตามินซี 100% ว่าซั้น เป็นคอลลาเจนรสสตรอเบอรี่ ฉีก น้ำเปล่า เทใส่ น้ำเย็นนะเนี่ย บางคนเขาก็บ่มีเวลาเบิ่งดูแลตัวเองจ้ะ เฮ็ดงาน รถกินตัวนี้ ชงก่อนนะ ให้มันละลาย มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ ยัง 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 ยังไม่ละลาย <laughs> ใส่น้ำประมาณแค่นี้ค่ะ ทีนี้กิน เป็นสตรอเบอรี่ มันจะไม่หวานนะ มันจะไม่เปรี้ยวมาก มันก็กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่น กินก่อนอาหาร บ๊ายบาย